นะคร
เอาโฟักัสอยู่กับน้องเปียโนก็ได้นิกกี้อยู่กับเจมส์
บ โอ้โหรู้เลย
อย่าพูดคำหยาบนะขอลองนะช่องโดนแบนไม่ไหวแล้วเนี่ยตอน
รู้เลย
เจมส์อย่าอย่าพูดหยาบนะครับขอร้องครับ
ครับผมครับ
เอาแล้วใครชนะสมมติคุณชนะเนี่ยโฟกัสคุณก็ต้องบอกรักแฟนคุณนะครับ
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่า น้องเปียโนชนะล่ะ
ก็คุณก็ต้องบอกรักนี่ครับ แฟนแฟนในอนาคตเอ้ย
มึงมีแต่ได้กับได้อะมึงอะตรงเนี้ย มึงมีแต่ได้กับได้อะนิกกี้ ไม่ได้โอ้โหแบบจับมือถือแล้ว เวียงอย่างเงี้ยเลย
ถ้าชนะนะเจมอยู่กับผมนะเพื่อน
อ่ะโอเค เพื่อเพื่อนเราทำได้ เพื่อเพื่อนของเราเราทำได้
เปียโนสู้ๆนะ
ให้หนูกับพี่โฟกัส
น้องเปียโนสู้ๆนะ
พี่ด้วยค่ะ
ทุกคนครับฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนแล้วถ้าพี่นิกกี้ชนะล่ะ
ไม่มีทางชนะเลยพี่อะแพ้ตลอด
ค่ะ
สมมติสมมติถ้าพี่นิกกี้ชนะล่ะ
ถ้านิกกี้ชนะนิกกี้ก็จะบอกรักไง
กูไม่เคยชนะเลยเจมส์ตั้งแต่กูเล่นมากูแพ้ตลอดอะ
มันอยากชนะใจจะขาดทุกคนให้กำลังใจ
ไม่ไม่ไม่
No
นิกกี้หน่อยแล้ว
กูกูแพ้ทุกครั้งมึงเพราะว่าแฟนคลับกูเขาเป็นผู้ชายเขาบ้าผู้หญิงกัน
แฟนคลับเราแฟนคลับเราก็ให้กำลังใจสาวไง
ไม่หนูนำแล้วอ่ะอ้าว
สู้ก่อนสู้ก่อนทุกคนนะฝากให้กำลังใจหน่อย ผมอยากได้ยินเพื่อนผมบอกรัก
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่มี
เขาอยากจะบอกรักใจจะขาดนี่ดูขนาดไปชวนไปเซเว่นหน้าบ้านอยากอยากให้แวะเลย
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อุ้ยเขามาพันสองพันแล้วตายแล้ว
โอ้โห
อุ้ยอ๋อดีแล้วดีแล้ว
อุ้ยใครส่งอะไรมาขอบคุณครับ
ดีแล้ว เฮ้ยสู้อยู่สู้อยู่ทุกคน
พูดนะเนี่ย
สู้ครับสู้ครับสู้ครับ
แรงมาก
เพื่อนนิกกี้ครับโอ้ยค่ะห้าพันโอ้ยโอ
ใครให้เขาอีก้เอาโอ้
โอ้ย โอ้ย
เยี่ยมมาก
โอ้ย
พี่ยาม
ขอบคุณนะคะ
เอาแล้วเออจริงๆด้วยพี่นิกกี้ไม่น่าชนะหรอก
โอ้โห
แพ้ตลอดโฟกัสพี่แพ้ทุกตาไม่มีใครชนะเลย
โอ้โห อีกนิดนึงยี่สิบวิ ยังไง
นี่พูดตรงนะ
ฝืนได้ไหม
นี่น่าจะเป็นการ พี เค ครั้งที่สองของหนูนะสองหรือสามของหนูนะเนี่ยปกติ
จริงเหรอตั้งแต่เล่นมานะ
ไม่ชอบ พี เค เลยสักอย่างหนึ่งไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า
เขินเนี่ย
นี่เห็นพี่พี่รู้จักไงก็เลย พี เค ด้วยปกติไม่คุยกับใครเลย
คือไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ พี เค แต่มันเกี่ยวกับคนที่พี
ชอบคุยกับคนแปลกหน้า
เค ด้วยเออ โอ้ยขอบคุณครับสำหรับหมวกครับเออ
อ่ะแฟนคลับช่องช่องเราดูอย่างเดียวก็ได้นะคะไม่ต้องกดค่ะเพราะน้องเขาชนะแล้วนะคะไม่ต้องกดนะคะดูอย่างเดียวพอ
กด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 แต่กดมาฝั่งนี้กดมาฝั่งนิกกี้อยากให้นิกกี้พูด
ไม่เอาไม่ไม่ต้อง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 ขอบคุณครับ
ผมอยากฟังนิกกี้ พูดมันออกมา
no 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 อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
มึงพูดมันออกมา
มึงอย่ายุ่งกับกู
กูอยากให้มึงพูด
อย่ายุ่งกับกู
ผมอยากฟังลี ลีไม้อะไรนะเขาเรียกว่าฝีไม้ลายมือ
มึงหยุด
การแสดงความรู้สึก
มึงหยุดเฮ้ย เอฟ ซี ไม่เป็นไรไม่ต้องพอแล้ว
นิกกี้เอามา
ตีพอพอพอขอร้องอย่า
คุณ เชื่อผม เขาจะทำเต็มที่นิกกี้เขาจะทำเต็มที่ทุกคน
เอฟ ซีอย่า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อย่า เอฟซีอย่า
มา เอาให้แซงอีกนิดเดียว
มันไอไอเจมไอเจมมึงไม่ต้องพูดไอเจมกูขอร้องไอเจมอย่า
อีกนิดเดียว เย้ไกลแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เจมอย่าอย่าอย่าไอเจมอย่าขอร้องไม่ต้องไม่ต้อง
ทุกคน ผมเชื่อว่าเพื่อนผมทำได้ครับ
ไอ ไม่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 เอฟไม่ใช่ของกูเขา
มันทำได้ทุกคน
สุดยอดอ่ะ
ต้อง
Oh my god
หกพันแล้ว
ไอไอเจมไอ
มันทำได้
โอ๊ย
เจมอย่า
ทุกคน มันทำได้มันจะทำเต็มที่แน่นอนทุกคนดีมากทุกคน
ไอเจมเดี๋ยวไอ
สุดยอดสุดยอด
เขาแคบ ไอเจมอย่า
เดี๋ยวผมจะเป็นผู้กำกับผมคือลูกศิษย์พี่เบียร์ใบหยกเดี๋ยวผมกำกับเอง
ใครเป็นคนคิด พี่คิดเอาเองนะพี่คิดเองพี่ต้องทำนะเข้าใจเปล่าหมื่นหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวผมกำกับเอง
ไอเจมอย่า
เดี๋ยวผมกำกับเองนิกกี้
พี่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 ผมขอขอร้องอย่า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 
คิดเองได้เองเป็นไง
ไอเจม
เป็นไง คิดเองได้
มึงก็บิ้ว
อย่า
เอง
จังเลย
ไปสนใจทุกคนทุกคน
เป็นไง
พี่พี่พี่
ความรู้สึก
เชื่อผม
พี่เฮ้ย
พี่ไปพี่ไปเปย์อบไปเปย์หญิงดีกว่าพี่เราเป็นผู้ชายเราไปเปย์สาวดีกว่าพี่
ไปพี่นิกกี้เลยไปพี่นิกกี้เลย
อย่าหลีกหนี
อย่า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 ไม่ต้อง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 
ด่านเรามีไว้พุ่งชนทุกคนเดี๋ยวนายน้อยจะพุ่งทะลุไปให้ดู
อย่า ไอ้เจม มึงดู TikTok เยอะไปแล้วไอ้ตัด
เอาผมมันน่ะ เอานี่ทุกคนเขาให้กำลังใจคุณนะเขากำลังใจคุณนะนิกกี้
ไอ้เจมส์จริงๆกูทำไม่ได้
มึงมึงทำได้นิกกี้
อ้าวคิดกด
ทำไม่ได้
มึงทำได้ทุกอย่าง
เอง เอง
มึงทำได้เอาแล้วเพื่อนเมาอีกสองหมื่นหนึ่งเว้ยโอ้
เอาแล้ว แล้วประเด็นคือ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวคนแคปหน้าจอไปด้วยดิไม่ใช่อะไรอ่ะ
โห เออ ทุกคน
โอเค เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่ต้องส่งนะครับ
มันติดอ่างแล้วมันติดอ่างมันตื่นเต้นเว้ย
อ่าติดอ่างแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้ว
มันติดอ่างแล้วทุกคน
พี่เริ่มตื่นเต้นแล้วนะ
มันตื่นเต้นแล้วนะ นิกกี้มันตื่นเต้นแล้ว
พี่เริ่มตื่นเต้นแล้วนะ อันนี้พี่ตื่นเต้นอยู่นะ
มา
ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นว่ากูจะพูดอะไรวะ
ไม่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 
เอาพี่คิดกดเองอะ
กูจะพูดอะไรวะ
ตายแล้วทุกคนติดอ่างทุกคนเห็นไหม เห็นไฟวางกับผมใช่ไหม
ต้องพูดคำว่านี่ไงแบบพี่รักหนู
ไอ้สามสิบวิ
อย่างเงี้ยแค่นี้พอ
เออ
ก็พี่รักหนูอาจจะเป็นหนูก็ได้ไงไม่รู้หนูไหนไงเพราะมันขึ้นอยู่กับหนู
โอ้ย เธอ เธอจำไม่ได้แล้ววันนั้นน่ะมันหยอดหนักกว่านี้อีก
นึกออกไหม
วันนั้นมันหยอดหนักกว่านี้อีกอันนี้
ฮะ วันไหนวันไหนมึงพูดไปเรื่อยผีจ่อปาก
มา วัน
มึงพูดไปเรื่อยเลยเจมส์
ผมบอกผมบอกเลย
วันไหนมึง
ผมบอกเลย
มึงเมาแล้ว
นี่น้องเปียโนเขารอนะเขาตั้งหน้าตั้งตารอฟังนะดูเขาตั้งท่ารอแล้วนิกกี้คุณจะมาอย่างนี้ไม่ได้
ไอ้หมื่นหนึ่ง
เขาไม่ได้รอเขาจะกลับบ้าน
ผม เรารู้
เอาแล้ว เอาเร็ว
เป็นไงทุกคนเป็นไง
เอาเร็ว
หมด
ขอบคุณครับทุกคนครับ
เออชนะไว้นิกกี้
โอเค โฟกัสโฟกัสโฟกัสก่อนโฟกัสต้อง
อ่านิกกี้
บอกก่อนโฟกัส
อะไรมันนับเป็นแบ่งครึ่งชายหญิงพี่หนูไม่ได้นับว่าชนะใครกับใครซะหน่อย มันแบ่งครึ่งชาย
อ๋อไอเจมไอเจมส์นี่หว่ามึงไงมึงต้องบอกโฟกัสสิลืมเลยที่ชนะนี่หว่า
เฮ้ยโอ้โห คุณหักอย่างนี้เลยเหรอ คุณยูเทิร์นอย่างนี้เลยเหรอ
ไอเจมบอกรักโฟกัส หน่อย
อ่าเดี๋ยวกู save ให้กู save เองกู save เองกู
มึงไม่ต้อง save
save เองตามสัญญา กู save เอง โฟกัส
เอาอย่างนี้ด้วยนะเอาเอาอย่างนี้นะพี่นิกกี้เห็นหน้าพี่เจมส์มาเราทำเหมือนพี่เจมส์เลยนะ
ยังไง
เนี่ยดูดูหน้า
อ่ะกูทำยังไงมึงก็ต้องทำให้ให้ให้ใกล้เคียง
ขอเตาะขอเตาะอย่างนี้ทีนึงที่รักเตาะทีนี้ทีนึงอย่างนี้ทีนึงก็
แต่นิกกี้คุณทำกับเปียโนนะ
อย่างนั้นผมพูดตามคุณเลยนะ
เออ เออ เออพูดตามเลยเป๊ะๆเลย
เอาที่คุณอยากพูดนั่นแหละครับนิกกี้
เอาพี่เอาคำว่าพี่รักหนูนะเอาอย่างเงี้ย
เอา
อ่า อ่าโฟกัสพี่พูดก่อนนะ
อืม
นิกกี้จะพูดตามผมเป๊ะนะ
อืม
พี่ชอบหนูมากเลย
อ๋อมึงมึงมึง
พี่รักหนูมากนะ
นี่นี่มึงเข้ามามึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ มึงไม่มีเกริ่นมึงไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
อ๋อ หนูเนี่ยสเปคพี่เลย
โอ้ยเจมส์ ไอ้ไอ้เจมส์กูขอร้องเลยกูไหว้เลยกูไม่ เหงื่อกูออกตามข้อนิ้วไปหมดแล้วเนี่ย ตามมือกูเนี่ยเหงื่อเต็มไปหมดแล้วเนี่ย เหงื่อกูเต็มมือเนี่ย
ถามน้อง
เนี่ย
คิดถูกหรือคิดผิดที่เรียกพี่เจมส์มัน
อาการพี่อะ ปกติ พี่เป็นคนนิ่งๆน้องก็รู้อยู่แต่อาการพี่ออกอะเพราะพี่ รู้สึกจริงนะ
อันนี้มึงคุยกับกูป่ะหรือพูดคนเดียว
พูดกับโฟกัสพูดกับโฟกัสผมพูดกับโฟกัส
เอาพอพี่รักนะพอ
สุดยอดนะ เดี๋ยวทุกคน อ่ะนิกกี้
เออแล้วทำตามด้วยที่รักทำอย่างนี้ด้วยจบอย่างนี้ด้วยที่รักทำอย่างนี้
คิวคุณครับ ผมต้องจับไปสามดอกแล้ว เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้เป็นเป็นถ้าไม่ตายผมเวลาผมเจอโฟกัสผมจะแบบ
พี่รักหนูนะเออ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 
เนี้ย รักหนูนะ เออ love you
นี่นี่พูดอย่าง
อ่า
เออ
นะ
พี่นิกกี้เร็วตายพี่ละ
นะเอออะไรเงี้ย มามีมี
Love you
เปียโนจ๋า
เออ
เฮ้ยมันเข้าถึงบทจริงๆมันเข้าถึงบทจริงๆ
เออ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  เออ
เปียโนจ๋า
อุ้ยจ๋าด้วย
เปียโนจ๋าจ๋าสิเร็ว
หนูต้องรับบ้างดิเปียโน
เปียโนจ๋าจ๋าสิ
หนูต้องหนูต้องรับเขาบ้างดิ
มึงดูมึงดูมึงดูทำหน้าก่อนมึงดูมึงดู เปียโนจ๋า
ว่า ว่า
เอ
เปียโน้จ๋า
ยเขาว่าเขาแข็งก่อนให้เขาแข็งเขาแข็งมีทรงไว้ก่อน
เปียโนจ๋า
ออนไปเพื่อนออนไป
คิดถึงพี่ไหมจ๊ะ
นี
ไม่
่
ไม่
คิดถึงพี่ไหมจ๊ะ
ไม่จ้ะ
Long time no see I feel I miss you
เขาเอาประโยคส่วนตัวมาแซวกันเลยอ่ะ ใครใครเดินบอกไม่อยากเอาจริงแล้วมันเอาจริงอ่ะ
แล้วเธอเป็นอะไรหน้าแดงขนาดนั้นล่ะมึง เขาคุยกันสองคน
ไม่ผมรู้ไง ผมรู้ไงผมรู้เวลาผมเห็นแล้วผมรู้
โอ้ย
รู้
ไอ้ไอ้เจมส์เอ้ย
เออ ไปที่รัก ออกจากตรงนี้เถอะพี่นิกกี้ไม่ไหวแล้วเหงื่อออกข้อนิ้วแล้วเนี่ย
ไปพี่ก็ต้องออกด้วย
ยัง ออกยังไงวะเนี่ย
โฟกัสเจอกันนะน้อง
เจอกันค่ะพี่ อ๋อ นี่ไง กดกดตรงกดตรงไอ้รูปไอ้เนี่ย infinity ด้านซ้ายล่างเธอแล้วก็กดยกเลิก bye bye ครับ
โอเคน้องเปียโนเจอกันนะคะไว้มีโอกาสเจอกันอีก
บ๊าย บายค่ะ
นิกกี้วันหลังเจอกัน
เจอกันค่ะพี่นิกกี้สวัสดีครับ
กูป่วยแค่นี้แหละ
ขอบคุณนะคะ
เจอกันครับ
ค่ะ
จ้า เปียโนเปียโน
มันไม่ออกอ่ะตามเข้าไป
ฮะ
ตามไปเลย
ไม่เดี๋ยวผมไปไลฟ์ต่อเพราะว่าผมรอคุณไงกว่าคุณจะกลับ
ไม่ไม่เจอ
กว่าคุณจะกลับก็ชั่วโมงกว่า
อะไร คนอื่นเขาดูกันอยู่เนี่ย สองพันแล้ว
ของผมสี่ร้อยเจ็ดสิบ
คนมัวไม่จริงอ่ะ พี่นิกกี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
แล้วจะแวะมาหรือเปล่า
ไม่บ๊ายบาย I see you next week โอเคไหม <laughs> โอ้ย สี่พันเจ็ดหรอ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
พันเจ็ดหรอ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
สี่พันเจ็ดมีคนบอกหนูว่าสี่พันเจ็ด
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
เออ
มาเจอปากซอยเดี๋ยวผมแบบ ผมถือไลฟ์ไปอะ ปากซอยอะ
ไม่เจอปากซอย
เอาป่ะถือไม่ไม่ผมถือไลฟ์ถือกล้องไปเลยเดี๋ยวผมเดินไปหน้าหมู่บ้านคุณแวะมา
ไม่
เอาป่ะ
ไม่ พี่คนดูห้าพันอ่ะ
คนละครึ่งทางอะ
ไม่ครึ่งอะไรทำไมอยู่ดีครึ่งทางแล้วปกติก็
เจอแบบ
ไม่หลุดนะคะทุกคนวันนี้ไม่หลุด
ครึ่งทางครึ่งทาง
โอ้ยคนดูเยอะเกินละต้องไปแล้วทุกคน โอ้ยหนูว่าทุกคนต้องลง TikTok แน่เลยพี่นิกกี้ตื่นมาต้องมีเยอะแน่ๆเลยอ่ะ
เป็นคอนเทนต์เขารู้
อ่า <laughs> วันนี้ไม่หลุดเพราะหลุดหมดแล้ว โอเค
โอเคนะครับโครงการคนละครึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะทุกคน
โอเคครับรถดีจ้า
บ๊ายบายนะคะทุกคนอ๋อแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบทำคลิปน่ารักมากๆบ๊ายบายนะหนูตามไลค์ทุกอันเลยโอเคบ๊ายบายนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บุยบุย เปเปอร์บ๊ายบายพี่นิกกี้
เจอกันน้อง คอนเทนต์ เอฟ ซี แกล้งน้องครับ แกล้งน้องแกล้งน้อง เอาไง เหลือเท่าไหร่วะ ด่วนคุยกับใครต่อดีครับ เอฟ ซี ชมพู่ออนเหรอครับชมพู่ออนเหรอชมพู่ออนเหรอครับ ราดหน้าทะเลพิเศษกุ้ง อ๋อวันนี้ทำผมเพราะว่าไปทำงานมานะครับก็เลยแบบเซ็ตผมปกติไม่ค่อยได้เซ็ตครับ อืม คุยกับใครต่อดีอะ ใครอะ กับใครอะ สาวเหรอ ขอกับไอ้เจมส์ก่อนครับแป๊บนึง